ประธานหลี่จินหยวนเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาเผยแพร่วัฒนธรรมจีนและวัฒนธรรมเพื่อสุขภาพของภาคตะวันออกไปทั่วโลก และเป็นผู้ที่ให้บริการด้านผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงให้การศึกษาและโอกาสทางธุรกิจกับผู้บริโภคทั่วโลกช่วยปรับปรุงชีวิตของพวกเขาและเสริมสร้างความสามัคคีในสังคม อีกทั้งยังสร้างองค์การอนามัยที่ดีให้กับเทียนสร้างปาฏิหาริย์ในวงจรธุรกิจได้ทั่วโลก เขาสร้างโอกาสที่งดงามและสีสันให้กับผู้ที่มีความฝันอย่างมากมายโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา หรือสัญชาติความฝันของเขาคือการมีครอบครัวที่มีแต่ความสุข ผู้บริโภคเทียนจากกว่า 190 ประเทศและเกือบ 40 ล้านครัวเรือนที่มีความสุขกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยผ่านสาขาจาก 110 ประเทศขอบคุณแนวคิดเพื่อสุขภาพเทียนและรูปแบบธุรกิจเทียน เขามีความเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญของการฟื้นฟูในระดับชาติและความก้าวหน้าทางสังคมและยังช่วยเพิ่มความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาแห่งชาติเป็นหน้าที่และความฝันของเขาประธานหลี่จินหยวนก่อตั้งวิทยาลัยเทียนเทียนจินบริจาคในการสร้างโรงเรียน 51 โรงเรียนสนับสนุนอุทิศตนเพื่อการปรับปรุงการศึกษาแห่งชาติเขาผลักดันเพื่อพัฒนาผู้ที่มีความสามารถเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพนานาชาติและลงทุนหลายพันล้านเพื่อสร้างมหาวิทยาลัยเทียนอีกไม่นานเราก็จะได้สัมผัสความยิ่งใหญ่และความอลังการของมหาวิทยาลัยเทียน เขามีความคิดอยู่เสมอว่าการมอบความรักการสร้างความรักและเผยแพร่ความรักโดยการช่วยบรรเทาภัยพิบัติอีกทั้งยังมอบความรักให้กับสถานสงเคราะห์เด็กและเยาวชนและสนับสนุนดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นเขาได้บริจาคให้กับประชาชนทั่วโลกมูลค่ากว่า 1.5 พันล้านหยวนยิ่งทำให้เห็นได้ว่าเขาเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมทั่วโลกและช่วยให้สังคมทุกมุมโลกเต็มไปด้วยความรัก ประธานหลี่จินหยวนมีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการสร้างสะพานมิตรภาพระหว่างประเทศเขาคือผู้ประกอบการนักการศึกษาผู้ใจบุญและยังเป็นเอกอัครราชทูตของประชาชน เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศจีน และเคยได้รับเบี้ยเลี้ยงพิเศษจากสภาแห่งรัฐของจีนเขาได้รับฉายาว่าต้นแบบของเอกภาพแห่งชาติและความเจริญก้าวหน้าจากสภาแห่งรัฐของจีนเป็นเวลา 3 ปีต่อเนื่องกัน นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งใน 30 คนที่มีอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจประจำปีตามการจัดลำดับของ CCTV เขาเป็นผู้ที่มีผลงานที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อีกทั้งยังได้รับปริญญาเอกกิตติมศักดิ์จากองค์การสหประชาชาตินิเวศวิทยาและวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต ประธานหลี่จินหยวนเป็นผู้นำแนวโน้มด้านอุตสาหกรรม พัฒนานวัตกรรมข้ามพรมแดน เขาเป็นผู้นำที่เหมาะสำหรับครอบครัวเทียน เขาเป็นผู้ก่อตั้งเทียน กัปตันเรือของธุรกิจเทียน ผู้ปกครองของครอบครัวเทียน ท่านประธานหลี่จินหยวน